วันนี้มาดูกันครับ รีวิว Guillermo del Toro Pinocchio
คือต้องบอกงี้ก่อนละกันว่า Pinocchio เนี่ย โอ้มีหลายเวอร์ชั่นมาก อย่างปีนี้เองเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีที่ออกมาจากดิสนีย์เองเลยที่มีทอมแฮงค์เล่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็มองว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่การตีความมากกว่า เพราะว่ามันเป็นนิทานคลาสสิกแล้วกันที่สามารถตีความได้หลายแบบ ด้วยการที่มันเป็นคติสอนใจที่ดีเรื่องนึงอ่ะ มันไม่ใช่แค่สอนเด็กด้วยนะ คือสอนผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นซอสที่ทำให้คนทำหนังเนี่ยอยากลองเอามาจินตนาการใหม่ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราก็คิดไว้แล้วว่าถ้าเป็น Guillermo del Toro เนี่ยก็ไม่น่าจะซ้ำใครนะ กับวิธีคิดหรือวิธีการนำเสนอหรือการสอดแทรกอะไรบางอย่างที่มันต้องคงไม่เหมือนของดิสนีย์หรอก
มันไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะเข้าใจว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงมายังไง เรารู้เรื่องนี้กันมานานมากๆแล้ว เอาจริงๆมันคือวรรณกรรมที่ติดอันดับโลกไปแล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่าใจความพิน็อกคิโออ่ะมันสั้นมากเหมือนนิทานอีสปอ่ะ ซึ่งไอช่องว่างตรงนี้แหละที่มันสามารถให้มีคนไปเติมไปแต่งอะไรมันได้อ่ะ มันยังมีอะไรให้เติมอีก เติมอีก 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 เราถึงเห็นพิน็อกคิโอแบบเวอร์ชันนี้อีกบ้าง เวอร์ชันนั้นอีกบ้าง ผมว่านะ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยอาจจะมีมาอีกก็ได้นะ ไม่แน่ใจนะ อาจจะมีมาอีกก็ได้
พิน็อกคิโอเนี่ยก็ยังมองว่าอย่างที่พี่บอกแหละ มันสามารถเล่าให้เป็นคติสอนใจสั้นๆได้ ท้องเรื่องที่เรียกว่าเป็นนิทานก่อนนอนได้เลยอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ว่าผู้กำกับแต่ละคนหรือคนที่จะเอามาเล่าใหม่เนี่ยจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเข้าไป คือมันก็คงจะไม่ได้ยึดโยงอยู่ว่าต้องเป็นยุคสมัยนั้นซะทีเดียว มันก็สามารถที่จะปรับได้โดยที่ยังคงธีมหลักเรื่องราวคติสอนใจหลักๆแก่นของมันอยู่ ก็คือยังยึดอันเดิมจากต้นฉบับเท่านั้นเอง แต่ว่าบริบทอื่นก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยละกัน
พูดอย่างนี้แล้วกันว่าชื่อหนังมันเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็คือ Guillermo del Toro Pinocchio คือเป็นหนัง Pinocchio โดย Guillermo del Toro เลยอ่ะ เป็นชื่อเป็นเวอร์ชั่นของ Guillermo เลยอ่ะ ซึ่งเนื้อเรื่องผมเล่าอย่างนี้แล้วกันว่า ไอตัวละครคุณลุงเจเปโตนี่แกมีลูกอยู่ในยุคที่มีสงครามอ่ะ แล้วก็เสียลูกไปในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของสงครามแล้วกัน ทำให้คุณลุงเจเพโต้นี่เสียศูนย์ วันๆก็หยำเปไปเลยอ่ะ กลายเป็นคนไม่ work เลยอ่ะ จากที่ตัวเองเป็นช่างไม้ที่สดใสร่าเริงนะ ก็กลายเป็นคนไม่ร่าเริงเลย วันหนึ่งคุณลุงเจเพโต้เนี่ยแกไปเอาต้นสนที่อยู่ใกล้ๆหลุมศพของลูกแกเลย แล้วก็เอามันมาทำเป็นหุ่นตุ๊กตาไม้ตัวเล็กๆ ในจังหวะนั้นเองที่ลุงก็เมาหลับไป แล้วก็มีนางฟ้าลงมาปรากฏกาย แล้วก็มาทำให้หุ่นตัวนั้นมีชีวิตขึ้นมาเพื่ออยู่กับคุณลุง อยู่เพื่อเหมือนอุ้มชูจิตใจคุณลุงให้ดีขึ้นน่ะ พิน็อกคิโอจึงถือกำเนิดขึ้นจากความแฟนตาซีของเทพธิดาองค์นั้นน่ะ ประมาณนี้ เนื้อเรื่องประมาณนี้
เนื้อเรื่องก็คล้ายเดิมแหละ แต่ว่า คล้ายๆกับทุกเวอร์ชันที่เราได้ดูนี่แหละ แต่ว่าโอเคมันเปลี่ยนท้องเรื่องแล้วกัน ครั้งนี้ที่มันยึดโยงอยู่กับประวัติศาสตร์ของโลกที่เราคุ้นเคยแล้วกัน ที่ทำให้เห็นถึงเมืองที่โดนทำลายหรือคนที่โดนทำลายเพราะสงครามแล้วกัน แล้วความเจ็บปวดเนี่ยมันเลยผลักดันให้เจเปโตเนี่ยก็คือคิดสร้างกึ่งๆว่าเป็นที่ระลึกแล้วกันอาจจะไม่ใช่ตัวแทนซะทีเดียวว่าเป็นที่ระลึกของลูกชายตัวเองที่เสียไปจากโศกนาฏกรรมทางสงครามเลย แล้วก็
อารมณ์เหมือนคุณลุงบ้านนั้นสร้างอานาเบลอะ
<laughs> เออประมาณนั้นประมาณนั้นเออ
เอ่อตอนกำเนิดอานาเบลคือเสียลูกเสียลูกแล้วก็
อืม
เสียศูนย์ฉะนั้นก็หาอะไรที่ remind ถึงลูกตัวเองได้ฉะนั้นก็หยิบสิ่งของใกล้ตัวมาทำเป็นสิ่งของที่ remind ถึงลูกตัวเองได้เจเปโต้แกก็ทำหุ่นไม้ขึ้นมา
อืม ตัวนี้เราก็ยังมองว่าหนังเวอร์ชันเนี้ยของ Guillermo del Toro เนี่ยก็คือให้ detail ที่มากกว่าที่เราเคยรู้นะ เพราะว่าหนัง Pinocchio หลายๆเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นที่เราเห็นว่าคุณลุงเจเปโตเนี่ยคือเสียศูนย์ไปแล้ว อยู่ในช่วงโศกเศร้าแล้วอะเราไม่เคยเห็นความสัมพันธ์ที่เขามีกับลูกชายมาก่อนละกัน ซึ่งพอหนังมาใส่
อืม
detail ตรงเนี้ยพอเกิดการสูญเสียเนี่ยเราเข้าใจว่าเจเปโตทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ทำไมถึงกลายเป็นคนแบบนี้ หรือทำไมถึงคิดจะทำตุ๊กตานี้ขึ้นมา เพื่อจะเป็นที่ระลึกแล้วกัน โดยที่มันมีความหมายที่ซับซ้อนมากขึ้นจากที่เราเคยรู้จากหนังเรื่องอื่นแล้วกัน โดยเฉพาะที่มาของต้นไม้ต้นนี้ที่เขาเอามาทำหุ่นตัวนี้ก็มีความหมายซับซ้อนที่น่าสนใจมากๆที่หนังมันพยายามใส่ความหมายตรงนี้ให้มากกว่า เรื่องอื่นแล้วกัน
อืม
ทำให้ที่มาของพิน็อกคิโอเนี่ยมีมิติที่น่าสนใจมากขึ้น รวมถึงพอสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเคยดูมาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคำว่าพิน็อกคิโอต้องการกลายเป็นเด็กจริงๆเนี่ยกลายเป็น real boy เนี่ยในเรื่องนี้มันมีความหมายซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากเลยนะ แล้วหนังมันก็ใช้เวลาทั้งเรื่องเนี่ยสอนเรื่องของคุณค่าของชีวิตได้แบบเต็มเหนียวมาก เป็นบทเรียนที่ดีด้วยที่ไม่หนักเกินไป ที่ไม่ dark เกินไปด้วยนะ เรายังถือว่าเป็นหนังของเดลโตโรที่เรียกว่าเบาที่สุดในยุคหลังๆก็ได้นะ
ถ้าไม่นับหนังแอคชั่นนะถ้าไม่นับหนังแอคชั่นนะแบบพวกไป
ถ้าไม่นับหนังแอคชั่นใช่
Pacific Rim อะไรพวกนั้นไม่นับนะ
อ่าหลายๆเรื่องแต่คราวนี้เรารู้สึกว่ามันยังอยู่ในโทนที่ยังให้ความรู้สึกเหมือนเป็นนิทานอยู่ ถึงความรุนแรงของเหตุการณ์หลายๆอย่างยังมีอยู่นะ แต่ยังเรายังมองว่ายังมองโลกในแง่ดีอยู่อะซึ่งเรื่องที่เด่นที่สุดก็คือการตีความของคำว่าการอยากจะมีชีวิตของตุ๊กตาไม้ตัวเนี้ยมันสำคัญมากไงคำว่า real boy สำหรับเด็กคนนี้สำหรับพิน็อกคิโอตัวเนี้ยมันซับซ้อนกว่าการที่จะกลายเป็นเด็กจริงๆกลายเป็นลูกของเจเปโต้จริงๆอะแต่การมีชีวิตคืออะไรการมีชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะอยู่เพื่อคนอื่นคืออะไรอะไรเงี้ยซึ่ง detail ตรงเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันซับซ้อนกว่าที่เรารู้สึกว่าเป็นแฟนตาซี กับการที่เดินทางเพื่อจะขอพรให้ตัวเองกลายเป็นเด็กผู้ชายจริงๆแต่คราวนี้พิน็อกคิโอเวอร์ชันนี้ได้เรียนรู้ว่าการที่จะกลายเป็นคนจริงๆอ่ะคือคุณต้องเป็นอะไรคุณต้องทำตัวยังไงคุณต้องรู้สึกยังไงแล้วคุณถึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนไม่ใช่แค่ตุ๊กตาไม้อะไรเงี้ยซึ่งส่วนนี้เรารู้สึกว่ามันทำให้มิติของพิน็อกคิโอที่เราเคยรู้สึกว่าเป็นแฟนตาซีเพียงด้านเดียวแล้วก็มีคติสอนใจไม่ว่าจะเป็นโหดหรือแบบน่ารักก็ตามนะคราวนี้บทเรียนที่หนังมันให้ได้กับคนดูเนี่ยมันมีมิติมากกว่านั้นเยอะมาก
ผมพูดงี้แล้วกัน ลืมที่ตัวเองเคยคิดว่าตัวเองรู้เกี่ยวกับพิน็อกคิโอไปซะ ลืมว่าไอเด็กโกหกจมูกยาวอะไรอย่างเงี้ยไปซะ แล้วไปดูพิน็อกคิโอเวอร์ชันนี้ว่าที่เขานำเสนอคืออะไร พอผมได้ดูแล้วเนี่ย ผมไม่เคยรู้สึกแย่กับการโกหกของพิน็อกคิโอเลยอะในครั้งนี้ที่ดูของเวอร์ชันกิเลโมนะ ผมไม่รู้สึกว่านี่คือนิทานสอนใจเด็กหนักๆอะเราดู หรือฟังนิทานของพิน็อกคิโออ่ะจะคิดอยู่อย่างเดียวว่า นี่คือนิทานสอนเด็ก อย่าเป็นคนโกหก นิทานเรื่องนี้สอนว่าอย่าเป็นคนโกหก ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่ พอยไม่ได้อยู่การที่โกหกของพิน็อกคิโอมันเป็นกิมมิคเล็กๆในหนังเองสำหรับผมนะ ทำไมพิน็อกคิโอถึงเลือกที่จะหลบเลี่ยงความเป็นจริงในบางครั้ง มันมีความเป็นเด็กเลยอะเราเห็นความใสการพูดเรื่องที่ไม่ตรงกับความจริง ไม่พูดสิ่งที่ตัวเองคิด หรือพยายามแอบซ่อนความรู้สึกของตัวเอง เฮ้ยมันยิ่งทำให้เราเพิ่มมิติกับพิน็อกคิโอขึ้นไปอีกอะผมเริ่มรู้สึกว่าการโกหกของพิน็อกคิโอเรื่องเนี้ย work สำหรับผมคือ มันไม่ได้ขยี้ด้วยซ้ำไม่ได้เอามาเป็นจุดหลักด้วยซ้ำแต่เออ ผมรู้สึกว่า character พิน็อกคิโอที่ปูมาอย่างเงี้ย work จังเลยอะอย่างที่พี่บอกมันเป็นหนังที่ตอนแรกผมตั้งรับความหนักด้วยนะ เราผ่านพิน็อกคิโอเวอร์ชันอิตาลีมาโหดมากเลย ผมคิดว่ากิโอโมจะหนักกว่านี้นะ แต่นี่คือเหมือนเขาอยากทำหนังที่ตัวเองจะชอบในตอนเด็กอะดูหนังแบบนี้ดูการ์ตูนแบบนี้ ไม่ได้ดูแบบเจ้าหญิงเจ้าชายฉันรักเธอ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยพลังแห่งรักอะไรเงี้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจมันเป็นเรื่องของการเติบโตก้าวข้ามผ่านบางอย่างของเด็กและผู้ใหญ่อะมันเป็นอย่างนั้นประเด็นมันหนักหนักประมาณนึงอะสนุกดีประเด็นมันสนุกเลยล่ะ
ส่วนหนึ่งมันก็เป็นตัวแทนนะนะเรามองว่ามันเป็นการตีความว่าเด็กควรจะเป็นยังไงคือไม่ว่าการเกิดขึ้นมาของพิน็อกคิโออาจจะเป็นแฟนตาซีก็จริงอะแต่ว่าจุดเริ่มต้นของพิน็อกคิโอเรารู้สึกว่ามันคือตัวแทนของเด็กคนหนึ่งเด็กที่บริสุทธิ์คนหนึ่งเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วมีแนวความคิดในการใช้ชีวิตกบฏการพูดการจานิสัยทุกอย่างมันเกิดจากการส่งสอนซึ่งถ้าปล่อยให้เด็กมันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์เลยโดยที่ไม่มีการขัดเกลาจากผู้ปกครองจากจิตใต้สำนึกมันก็จะกลายเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเป็นด้านดีด้านร้ายซึ่ง
อ่า
สิ่งนี้ที่หนังมานำเสนอผ่านตัวพิน็อกคิโอก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ผู้ปกครองสังคมกล่อมเกลาเขาให้กลายเป็นคนดีได้อะนั่นแหละคือสิ่งที่มันจะกลายเป็น real boy กลายเป็นคนจริงๆอ่ะ
อ่า
ซึ่งมุมเนี้ยมันก็เลยเอามาตีความว่าเออเป็นนิสัยหรือเปล่าเป็นการโกหกหรือเปล่าเป็นความสัมพันธ์วิธีการที่เขามีต่อพ่อต่อคนรอบข้างคนที่เขาเจอระหว่างการเดินทางโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งมุมเนี้ยเรามองว่าเออมันเป็นตีความเป็นอีกอย่างไปเลยมันคือบุคลิกของตัวละครไปเลยมากกว่ามันเลยกลายเป็นแค่เหลือกิมมิคนิดเดียวเองว่าพอโกหกแล้วจมูกยาวอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออมันตีความใหม่นะหลายๆอย่างเนี่ยพยายามจะมองประเด็นนี้ให้มัน realistic มากขึ้นนะทั้งๆที่มันเป็นแอนิเมชั่นนะแต่ว่ามันตีความของคำว่าโกหกแล้วจมูกยาวอ่ะ
อ่า
หรือกลายเป็นเด็กนิสัยไม่ดีการที่คุณยังเป็นหุ่นไม้ที่ยังไม่ได้โดนขัดเกลาอ่ะคุณยังเป็นเด็กที่เกิดมาหยาบๆรูปลักษณ์ภายนอกทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ได้โดนขัดเกลาให้กลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ตีความมาให้กลายเป็น character อย่างที่เราเห็นแล้วอย่างเรื่องเนี้ยโอเคมันก็คล้ายๆกับเวอร์ชันเก่าตรงที่ว่ามันไม่ได้เล่าพิน็อกคิโอฝั่งเดียวมันเล่าความสัมพันธ์ระหว่างพิน็อกคิโอกับเจเปโตด้วยกับพ่อด้วยซึ่งพอเรื่องนี้มันย้อนให้เราดูมากกว่าที่เราเคยเห็นว่าเจเปโตเป็นคนยังไงก่อนที่จะสูญเสียลูกแล้วการที่มาได้พิน็อกคิโอมาเป็นเรียกว่าอยู่ในการดูแลของเขาเนี่ยวิธีคิดของเขาเปลี่ยนไปยังไงแล้วสิ่งที่เขาตามหาสิ่งที่เขาขาดหายเนี่ยมันเติมเต็มกันยังไงระหว่างตัวเจเปโตกับพิน็อกคิโอด้วยอะไรเงี้ยเรามองว่าเนี่ยมันหลุดไปจากความแฟนตาซีเลยนะมันกลายเป็นหนังดราม่าดีๆเป็น realistic มากๆเลยนะแต่คราวนี้สำหรับเวอร์ชันนี้เรายังรู้สึกว่าเราอาจจะทำใจอย่างที่บิ๊กบอกแหละพอมีชื่อ Guillermo del Toro โผล่มาเนี่ยเราทำใจว่ามันควรจะเป็นบทเรียนที่โหดร้ายมากมันจะเป็นคำสอนที่
โอ้ มันเป็นคำสอนที่ไม่ไม่ได้แบบอุ้มชูจิตใจเรา มันจะฟาดมันจะฟาด
ใช่
มันจะสอนเราด้วยไม้เรียว
ใช่มันต้องดุดันมันต้องตีเราแรงๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันกลมกล่อมมากนะมันไม่ได้ทิ้งด้านมืดของมนุษย์นะมันก็ยังมีอยู่มันยังใส่เต็มเหนียวของด้านมืดของมนุษย์แต่มันก็ยังมีการคั่นจังหวะด้วยความ ใส ด้วยความ innocent ของตัวละครด้วยการมองโลกในแง่ดีด้วยการผ่านอุปสรรคด้วยความเป็นตัวตนที่ดีของคนอ่ะมันทำให้ผ่านเรื่องยากๆได้อ่ะซึ่งมันเลย balance กันดีมากเลยนะเรามองงี้นะระหว่างความหนักหน่วงของความโหดร้ายของโลกอ่ะกับตัวตนที่เป็นคนดีจริงๆที่สามารถจะทำให้คุณสามารถผ่านเหตุการณ์เลวร้ายได้อ่ะคือหนังเรื่องนี้เรายังมองว่าสิ่งที่หนังมันเอามาลุมล้อมพิน็อกคิโอเนี่ยมันก็คือความเป็นตัวแทนของความโหดร้ายของโลกซึ่ง remind ได้กับโลกปัจจุบันเลยนะแม้ว่าหนังจะให้อารมณ์ว่าเป็นหนังย้อนยุคเล่าเรื่องถึงยุคสงครามโลกก็ตามอะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่หนังมันใส่ไว้ที่มันสามารถตีความได้มันคือ remind ได้กับสภาวะโลกปัจจุบันได้หมดเลยนะนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าการดัดแปลงเวอร์ชันนี้ work มากๆคือหลายๆเวอร์ชันก็คือตีความโลกปัจจุบันนี่แหละแล้วก็ให้ความนามธรรมเหล่านั้นอ่ะมันกลายเป็นรูปธรรมขึ้นมาสิ่งที่จะทำให้เด็กคนนึงเสียคนได้คืออะไรบ้างชื่อเสียงความสนุกขนมความเอาแต่ใจ อะไรพวกเนี้ยเรียกว่าเป็นสิ่งล่อตาล่อใจที่ทำให้เด็กคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งเสียคนได้อะไรเงี้ยซึ่งหนังเรื่องนี้มันไปไกลกว่านั้นอีกมันไม่ใช่แค่นั้นมันยังมีสภาวะแวดล้อมด้วยมันมีสังคมด้วยมีผู้ใหญ่ด้วยมันมีการสั่งสอนด้วยมันมีการปลูกฝังแนวความคิดบางอย่างด้วยที่สามารถที่ทำให้เด็กที่เหมือนผ้าขาวอ่ะพิน็อกคิโอมันเป็นหุ่นไม้ที่ยังไม่ได้รับการขัดเกลาให้กลายเป็นหุ่นที่สมบูรณ์แบบอ่ะแล้วไอ้สิ่งรอบข้างเหล่านี้แหละสิ่งล่อใจเหล่านี้แหละที่จะทำให้สุดท้ายแล้วพิน็อกคิโอจะกลายเป็นคนแบบไหนจะกลายเป็นเด็กผู้ชายแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งมุมมองนี้เรารู้สึกว่าครั้งนี้ชัดเจนมากมันเป็นข้อคิดที่ดีแล้วเป็นภาพชัดเจนมากการที่มีสิ่งล่อใจคืออะไร การที่ความบริสุทธิ์ของเด็กถูกทำลายได้ยังไงการที่เขาจะเรียกความศรัทธาจากสิ่งที่เขาเชื่อมั่นความผูกพันความรักโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มองว่าเอ้ยมันมีวิธีการและการมันมีลูกเล่นในการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ซึ่งข้อมูลหนักมากเหมือนกันนะเรายังมองว่าการสอนเรื่องการใช้ชีวิตการสอนเรื่องความตายการสอนเรื่องการให้อภัยโน่นนี่นั่นโอ้โหมันเยอะมากแต่ว่ามันมาในจังหวะที่ดีในการค่อยๆสอนทีละบทเรียนให้คนดูรับรู้ไปพร้อมๆกับพิน็อกคิโอไปในตัวด้วยเหมือนกัน
บริบทสังคมเยอะมากนะ ทหารเนี้ย
อืม
ตอนแรกยังเป็นนักเรียนอยู่ แป๊บๆจะให้กูเป็นทหาร แล้วมันก็วิพากษ์วิจารณ์สังคมเหมือนกันนะ ความคาดหวังต่อเด็ก ความคาดหวังอะไรเงี้ย ปกติเนี่ยทุกครั้งอ่ะผมจะนึกตลอดเลยว่าพิน็อกคิโอเดี๋ยวก็ได้รับบทเรียนอะไรเงี้ย พอของกิเลโมอ่ะเหมือนกับเราเอาใจช่วยพิน็อกคิโอที่สุดเลยอ่ะ คือมันเป็นการตีความอีกแบบนึงไปเลยว่า เฮ้ย สิ่งที่เขาทำมาทุกอย่างอ่ะ ทำไมเขาถึงเป็นเด็กแบบนี้ เรื่องเนี้ยผมโฟกัสที่พิน็อกคิโอมากๆเลย รู้สึกว่าเหมือนหนังดราม่าพ่อลูกหนักๆไปเลยอ่ะ ถ้าทำให้เป็นหนังแบบชีวิตหนักๆก็ได้นะ อันนี้มันพอมันทำเป็นเรื่องนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันได้อีกแบบด้วย ด้วยจะเล่ามันเป็นการ์ตูนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความ soft ได้อะ อย่างน้อยก็ยัง soft ได้อะ ผมรู้สึกว่าจังหวะในการเล่าของเขาอ่ะ มันค่อนข้างพอดีนะ อีกนิดนึงมันก็จะหนักไปนะ อีกนิดนึงมันจะเครียดไป แต่อันนี้มันคือกำลังดีอ่ะ ไม่โหดไปนัก แต่อย่างที่บอกแหละผมเกรงมาเพื่อรับแรงกระแทกหนักๆ
อืม
รับภาพที่โหดร้ายมากๆ ใครได้เห็นงานแอนิเมชันของเรื่องนี้ แม้กระทั่งในตัวอย่างนะ ภาพมันดูเป็นกึ่ง realistic พอสมควรเลยล่ะ มันดู real จังเลยอ่ะ มันดูต้องมีอะไรโหดร้ายแน่ๆ แต่ว่ามันไม่ได้ take serious ขนาดนั้นในแง่ด้านภาพ การหักจมูก การแบบบาดเจ็บของพินอคคิโอ ถามว่าตกใจไหมตกใจนะ แต่ว่าเออ ในการใช้สไตล์ภาพของแอนิเมชันตัวเนี้ย มันเป็นงาน realistic พอประมาณนึงอ่ะ ไม่ได้แบบว่าขนาดที่จะต้องโหดมากๆอะไรเงี้ย อย่างไอพินอคคิโอตัวที่เราได้ดูเวอร์ชันอิตาลีอ่ะ ตัวพินอคคิโอตัวนั้นอ่ะ ไม้มันคือ realistic มากนะ เห็นหน้าแบบเหมือนหน้าคนอ่ะ
อืม
เป็นลายไม้มันน่ากลัวมากเลยนะ แต่อันเนี้ยมันคือกึ่ง realistic มันเป็นแอนิเมชันที่แบบเออ มันกึ่งกึ่ง realistic อ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าพอที่จะ ไม่โหดเกินไปนัก บวกกับเนื้อเรื่องด้วยนะ
อืม
อย่างน้อยมันยังอุ้มชูใจเราอะ เออ ผมว่าแบบเนี้ยเป็นสไตล์ที่ผมรู้สึกดูเพลินอะ ดูเพลินมากเลยอะ
มันก็มี เอ่อเรียกว่ามันมีมิติต่างกันละกันนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้สึกว่าแม้แต่เวอร์ชันการ์ตูนของดิสนีย์เองอ่ะมันก็ยังเป็นการสอนด้วยไม้เรียวอยู่นะ มันก็ยังโหดอยู่นะ การที่เด็กนิสัยไม่ดีและโดนลงโทษ ตัวพิน็อกคิโอเองเนี่ยเต็มๆเลยว่าพอเขาทำตัวไม่ดีเนี่ยเขาก็ได้รับบทเรียนที่โหดร้ายมากกว่าเขาจะสำนึกอ่ะคนดูรู้สึกเออว่ะนี่มันควรจะโดนเล่นงานอะไรเงี้ยแต่ว่าในเวอร์ชันเนี้ย ตัวตนของพิน็อกคิโออ่ะไม่ใช่เด็กที่เกินให้อภัยอ่ะแล้วมันมีที่มาด้วยว่าทำไมเขาถึงทำตัวแบบนี้ไงมันไม่ใช่แค่เป็นธรรมชาติของเด็กที่ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ที่เกเรที่โน่นนี่นั่นหรือเอาแต่ใจซะทีเดียวอ่ะพิน็อกคิโอคนเนี้ยของเดลโตโรเนี่ยบริสุทธิ์มากตัวตนของเขาจริงๆอ่ะมันเกิดจากสิ่งแวดล้อมเลยว่าทำไมเขาถึงได้มีแนวคิดแบบนี้ทำไมเขาถึงออกไปจากบ้านทำไมเขาถึงไม่เชื่อฟังเจเปตโตมันมีที่มาที่ไปหมดเลยแล้วบทเรียนชีวิตที่เขาได้เนี่ยสิ่งที่เขาเรียนรู้แม้ว่าโลกนี้จะโหดร้ายยังไงคนที่ตัดสินใจว่าควรจะทำตัวยังไงควรจะเลือกเดินทางไหนก็คือแก่นของเขามากกว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาไปผจญภัยเนี่ยมันสอนให้รู้ว่าถ้าคุณยึดมั่นกับความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณอ่ะมันก็คือทางออกที่ดีที่สุดหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าตัวตนของคุณเป็นคนดีอ่ะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันเลยดีนี่คือหนังถ้ามองกันตรงๆก็คือหนังอาจจะโลกสวยนิดนึงนะ
Pinocchio มันสวยมากนะ mindset ความคิดมันอะหรือแม้กระทั่งพ่อก็ไม่ได้ dark เหมือนหลายๆเวอร์ชันที่เราดูนะ แม้กระทั่ง wording นะ ผมมีความขัดใจนิดหน่อยว่า wording มันดูสวยมากเลยนะ มันเป็นคำสอนที่ complete มากเลยนะ คือหนังเรื่องนี้มันสวยอะผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีความ dark มันไม่ใช่เด็กประชดชีวิตหนีออกจากบ้านอะมันคือเด็กที่ตามหาคำตอบของตัวเองอะมันไม่ใช่เด็กที่พอเจอเรื่องร้ายขบถสังคมเหมือนที่เราเข้าใจกันอะว่าแบบว่า เออพิน็อกคิโอขบถสังคม โกหกเพื่อที่จะนู่นจะนี่ เรื่องนี้ไม่ใช่
รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้เบาลงเหมือนกันนะ หลายๆตัวละครที่มันเป็นตัวแทนของความเจ้าเล่ห์ที่มันเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายของสังคม ที่มันเป็นตัวแทนของความเลวร้ายของมนุษย์ผู้ใหญ่ ที่ต้องการเอาผลประโยชน์จากเด็กที่บริสุทธิ์คนนี้ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่เราตั้งรับไปแล้วว่าเราอาจจะเจอของโหดเลยกลายเป็นว่าอ่ะสุดท้ายแล้วไม่โหดเท่าไหร่นี่หว่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าหนังมันเหมือนตั้งใจจะลดโทนหรือเปล่าไม่รู้นะให้ตัวละครเหล่านี้ สุดท้ายแล้วมันมาเป็นแค่บทเรียนที่ แค่สะกิดอ่ะมันยังไม่ได้เฆี่ยนตีเหมือนที่เราเคยรู้สึกกับเวอร์ชั่นเก่าแล้วกันแม้แต่ของดิสนีย์เรายังรู้สึกว่าเฆี่ยนตีเลยนะเฆี่ยนตีคนดูเลยนะ
เออ เอางี้ Pinocchio ที่โดนอะโดนแรงนะ ไอ้คำสาปที่มันโดนแล้วมันดูจ่อยมันดูแบบพิน็อกคิโอเวอร์ชันนั้นเหมือนเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวที่แบบว่ากระทำสิ่งเลวเลยได้รับผลเลวอะไรอย่างงี้ไปเลยอะ
แรงมาก คือเรื่องนี้มันยังอยู่ในทำนองของความเป็นนิทานแม้แต่นางฟ้าที่มาสอนเนี่ยก็สอนด้วยบทเรียนที่ดีมากๆ
เออ เอางี้พิน็อกคิโอมันได้ไปเรียนรู้เรื่องความตายอะก็สอนดีนะ
อืม สอนดีมากสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือ ใจความสำคัญของคำว่าความเป็นคนความเป็นมนุษย์การมีชีวิตอ่ะคืออะไรอ่ะแล้วสิ่งที่พิน็อกคิโอเรียนรู้อ่ะสุดท้ายเรามาได้คำตอบจริงๆคำว่ากลายเป็นเด็กผู้ชายจริงๆของพิน็อกคิโอมันมีความหมายมากกว่ากลายเป็นคนน่ะนี่คือเขากลายเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตจิตใจจริงๆสักทีอะไรเงี้ยโดยที่ทุกคำสอนมันมีที่มาทุกสิ่งที่พิน็อกคิโอได้คำตอบอ่ะมันเกิดจากการเรียนรู้ที่เราเห็นในหนังนะมันไม่ใช่แบบปิ๊งขึ้นมาจากปาฏิหาริย์
อ่า อ่า อ่าอ่า
แต่ทุกคำตอบมันมาจากการก้าวพลาดจากการก้าวเดินของพิน็อกคิโอได้บทเรียนอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโดดเด่นก็คือการหยิบช่วงเวลานี่แหละถึงแม้ว่าหนังจะเป็นย้อนยุคที่บอกว่ามันเป็นยุคสงครามอะแต่เรายังรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันรีมายกับยุคปัจจุบันได้หมดนะคือเหมือนเวอร์ชันอัปเดตของพิน็อกคิโอเหมือนกันนะที่มันใส่ประเด็นปัจจุบันนะลงไปในหนังอะคือหลายๆครั้งอย่างที่เขามองกันว่าแม้แต่หนังเรื่อง
อ่า
เอ ไอ ของสปีลเบิร์กเนี่ยก็คือตีความมาจากพิน็อกคิโอเหมือนกันมันอยู่ในการตีความหลายๆครั้งและที่พยายามอัปเดตพิน็อกคิโอขึ้นมาเนี่ยแต่เรากลับรู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยมันมีประเด็นสังคมปัจจุบันเยอะมากไม่แน่ใจว่าเราคิดมากไปเองหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกว่าเราได้สารเนี้ยเต็มๆกับการที่วิพากษ์วิจารณ์ระบบความคิดของคนยุคใหม่ระบบสังคมปัจจุบันที่มันมีผลต่อการใช้ชีวิตของเด็กอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันโดนสอดใส่เข้าไปในความเป็นคลาสสิกของนิทานมันสามารถจะตีความเรียกว่าตีความบริบทสังคมของยุคปัจจุบันนี่แหละแล้วก็ใส่ไปในเนื้อเรื่องของเวอร์ชันนี้ได้ดีแล้วกันมันเหมือนมีลูกเล่นในการสอดแทรกปัญหาสังคมปัจจุบันเข้าไปในท้องเรื่องที่มันเป็นความคลาสสิกเนี่ยได้อย่างลงตัวมากๆเหมือนกัน
ผมเคยคิดว่า หนัง Pinocchio เอาไว้สอนเด็กชอบโกหกอ่ะผมจะไม่คิดอย่างนั้นกับเรื่องนี้สุดท้ายมันไม่ใช่ผมบอกเลยว่าใครที่ตั้งธงว่าจะได้เห็นสิ่งนั้นบนหนังเรื่องนี้ไม่ได้คุณจะได้สิ่งอื่นผมว่าคุณน่าจะชอบมากกว่าเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดแบบนั้นมันได้มาบ่อยจนไม่รู้จะอยากได้ยินอะไรแล้วอะจากสิ่งนั้นอะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่ในหนัง Pinocchio นะสำหรับผมนะถามว่ามีไหมสิ่งนั้นมีแต่คอหลักอะที่มาพร้อมกิมมิคเรื่องการเป็นเด็กโกหกอะมันมีอีกอารมณ์หนึ่งที่ได้ตอนแรกผมคิดในใจนะตอนดูใน Netflix นะมุมจอมันขึ้นเหมาะสำหรับเด็กเจ็ดปีผมก็งงเจ็ดปีมันได้เหรอวะเด็กเจ็ดปีดูหนังโหดขนาดนี้ตอนเปิดเรื่องนะผมคิดในใจเด็กเจ็ดปีมันจะดูหนังโหดๆได้เหรอวะ ที่ไหนได้หนังมันใสมันมีความตอบคำถามทั้งส่วนผู้ใหญ่ส่วนเด็กมันคือหนังแบบนั้นน่ะด้านภาพด้วยนะด้านภาพผมบอกเลยว่าหนัง Pinocchio ของ Guillermo เนี่ยผมว่าจอใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีว่ะมันสวยมากเลยอ่ะเอางี้ดีกว่ามันเป็นเสน่ห์มันใช้สไตล์งานเป็น สต็อปโมชั่น อะพอ mechanic ของในเรื่องนี้มันดูเหมือนของจริงใช่ไหมเนื้อไม้ของไอตัว Pinocchio มันดูเหมือนของจริงนะพอมันทำให้มันขยับได้อะแล้วมันใช้ความเป็น สต็อปโมชั่น ตัว Pinocchio เหมือนมันเป็นของจริงอะเอามาขยับผมรู้สึกผมชอบมากเลยผมดูหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าจอใหญ่เท่าไหร่ยิ่งเห็นความสวยของมันเยอะขึ้นเท่านั้นอะ
ต้องบอกว่ามันเป็นเสน่ห์ของงาน สต็อปโมชั่น แหละคือ Detail แล้วกัน เรามองว่าเป็นจุดขายเลยนะ ด้วยเสน่ห์ของความเป็น สต็อปโมชั่น น่ะ งานที่สามารถสร้าง detail ได้หมดทุกอย่าง เราสัมผัสได้ถึงรายละเอียดตรงนี้ละกันที่พอเขาใส่เข้ามาแล้วยิ่งจอใหญ่ยิ่งเห็นชัด เห็นชัดถึงความสวยงาม
อ่า
เห็นชัดถึง detail ที่เขาตั้งใจทำอ่ะ ซึ่งเรายังรู้สึกว่าเสน่ห์ของ สต็อปโมชั่น มันคือตรงนี้เลยนะ คือ detail เลยนะ
อ่า
แล้วพอเราสัมผัสได้ถึงการขยับที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราจะไม่ได้รู้สึกเหมือนที่เราดู แอนิเมชั่น ทรี ดี ที่มัน smooth กลายเป็นการ์ตูนไหลๆอ่ะ แต่ สต็อปโมชั่น เนี่ยมันจะมีความเฉพาะตัวบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันสมจริงมากขึ้น มันเหมือนวัตถุที่มันมีชีวิตจริงๆ อีกส่วนหนึ่งก็คืองานดีไซน์ที่มันช่วยส่งเสริมอยู่แล้ว เรารู้สึกว่างานออกแบบตัวละครหลายๆอย่างในเรื่องนี้คือโดดเด่นมาก
อ่า
หลายๆฉากนี่คือแบบโอ้โห ไม่ได้มองว่าเป็นแอนิเมชันแล้วอะคือมองว่าทุกอย่างงานดีไซน์มันดูดีมาก มันดูมี detail มันมีบุคลิกที่โดดเด่น ด้วยสไตล์งานที่เรียกว่าได้อิทธิพลมาจากความเป็นกิโลโมเองนี่แหละ ที่เขาถนัดงานแบบนี้ด้วยเหมือนที่ทิมเบอร์ตันเป็นอะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะ
อ่า อ่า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 
สไตล์ภาพแบบนี้ สไตล์ character แบบนี้ สไตล์สัตว์ประหลาดแบบนี้ นี่คือกิเลโมเป็นโลโก้ของเขาเลยอะไรเงี้ย เป็น เป็นลายเซ็นเขาเลย ซึ่งคราวนี้ก็คือขายตรงนี้เต็มๆ หลายๆส่วนเลยรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าได้ดูในโรงก็น่าจะฟินกว่านี้เยอะนะ
เออ ใหญ่ถ้าผมอย่างที่บอกจอใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีเลยถ้าเป็นเรื่องเนี้ยโอ้มันสวยจังเลยอ่ะสีสันนี่แบบโอ้โหมันทำดีมากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
<laughs> หลายๆฉากนั้นเรายังมองว่าโหจินตนาการคือโอเคหลายๆฉากมันก็ที่โยงกับความเป็นจริงแต่หลายๆฉากมันคือฉากแฟนตาซีซึ่งเรารู้สึกว่า detail อ่ะมันทำให้ฉากเหล่านั้นมันโดดเด่นมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นโลกความตายฉากสงครามเองละครสัตว์
อ่า
อ่าเมืองเมืองที่พิน็อกคิโอได้ไปสัมผัสหรือในตัวสัตว์ประหลาดในทะเลอะไรเงี้ยโอ้โหแบบทุกฉากอะเรารู้สึกว่า
อ่า
detail มันน่าสนใจมากเรายังรู้สึกว่าถ้าได้ไปเห็นในจอใหญ่อย่างในโรงหนังอะ detail พวกนี้ก็น่าจะโดดเด่นขึ้นมากกว่านี้อีกนะ
อ่า
ซึ่ง หนังเรื่องนี้ไม่ได้ขายความอลังการที่แบบว่าแฟนตาซีเวทมนต์ฟรุ้งฟริ้งแบบนั้นเลยนะคือมันสวยงามด้วย detail อะยิ่งเราเห็นจุดเล็กๆงานดีไซน์ต่างๆแม้แต่ความละเอียดอ่อนของตัวละครเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากในการได้รับชมและกันเรื่องนี้
อ่าให้คะแนน
ถือว่าเป็น สต็อปโมชั่นที่กลายเป็นหนึ่งในดวงใจได้เลยนะปีนี้เนี่ย
เออเออ
น่าลุ้นเหมือนกันนะว่าจะได้ออสการ์หรือเปล่าเราใช้คำนี้ได้เลยนะน่าลุ้นมากด้วยความที่แนวเนื้อเรื่องมันก็มาแบบเป็นเป็นเนื้อเรื่องที่ดีเป็นหนังที่ดีอะไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนก็ตามอะนี่คือหนังที่ดีเรื่องหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็น
อ่าอ่า
live action แอนิเมชั่น สต็อปโมชั่นหรืออะไรก็ตามนี่คือหนังที่มีเนื้อเรื่องในแบบที่เข้าทางออสการ์ด้วยนะ
อ่าอ่า
ในในฐานะแอนิเมชันนะ
อ่า
ก็มองว่ามองว่าน่าลุ้นเหมือนกันใช้คำนี้เลยว่าน่าลุ้นเหมือนกันแค่เสียดายว่าไม่ได้ดูในโรงอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ได้เห็น detail เหล่านี้ในจอใหญ่ก็น่าจะตื่นตาตื่นใจกว่านี้เท่าที่เห็นในใน จอทีวีก็ถือว่า work ระดับหนึ่งแล้วละกัน ด้วยเนื้อเรื่องด้วยนะ ด้วยเนื้อเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นการดัดแปลงประยุกต์ Pinocchio ที่คนดูคุ้นเคยเนี่ย ให้มันมีมิติซับซ้อนมากขึ้น มีหลายหลายอย่างหลายๆ detail หลายๆรายละเอียดที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยได้จาก Pinocchio เวอร์ชันอื่น หลายมุมมองหลาย message ที่เรารู้สึกว่าคราวนี้เนี่ยสำหรับเวอร์ชันนี้มันทำให้ message นั้นนะมันชัดเจนแล้วก็ซับซ้อนลึกซึ้งกว่าเดิม
อ่า
มากๆ ก็ถือว่าเป็นแอนิเมชันที่ได้ใจมากๆ ขอให้ที่ เก้า คะแนนครับ
เก้าคะแนน ณ ตอนนี้นะ ผมให้ Pinocchio เวอร์ชันนี้นะ เป็นอันดับหนึ่งในใจผมนะ มันคงดีถ้าเกิดว่าอะไรที่มันตรงตาม original นะ แต่สุดท้าย type เราอะ นิทานที่จะสอนเราอะ เออ ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันสอนผมดี ผมว่าเด็กก็จะดูในเรื่องเนี้ยและได้ message ที่มันเหมาะแก่ความเป็นเด็กอะ มันให้การเติบโตกับเด็กได้อะ แล้วผมรู้สึกว่า เออ มันตอบคำถามหลายๆอย่างของเด็กนะ ว่าเขาคิดอย่างเงี้ย ถูกไหม พ่อแม่รักเขาจริงหรือเปล่า สังคมหล่อหลอมเขากำหนดให้เขายังเป็นอย่างเงี้ย เขาโอเคจริงไหม หรือเขาอยากจะไปทำสิ่งที่เขาอยากทำอะ หรือเขาคิดว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่มันดีไม่ดีอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า เออ เด็กก็จะมีความสุขที่ได้ดูอ่ะ มันไม่ได้เป็นความดูแบบทรมานอะ มันสอนเด็กผ่านความเบาๆ ไม่ได้หนักหน่วงแบบเครียดแบบโอ้โหโหน่ากลัว มันไม่ได้ข่มขู่เราอะ เรื่องนี้มันดูไม่น่ากลัว ทำให้เด็กเปิดใจอะ แล้วผู้ใหญ่หลังเราอะ อยากสอนผู้ใหญ่ก็สอนได้อะ เลยรู้สึกว่า เออเนาะ หนังพี่โอคนนี้เรื่องนี้เป็นหนังที่ดูง่ายอะ ดูง่ายจังเลย อยู่ดีๆ Guillermo ก็ยื่นลาเต้มาให้เราแล้วก็ลองหน่อยไหมครับ ผมว่า เออว่ะ ทำอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ ในพิน็อกคิโออ่ะ เฮ้ย เซอร์ไพรส์ เออ เรารู้สึกว่า เฮ้ย สองชั่วโมงของผมที่เสียไปกับพิน็อกคิโอของ Guillermo del Toro เนี่ย ผ่านไปได้แบบสบายบือเลยอ่ะ ฉะนั้น แปดจุดห้า สำหรับพิน็อกคิโอ Guillermo del Toro ครับ ซีดีรวมคะแนน doc หนังอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด คะแนน
ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่อยากให้ดูเลยแหละเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเนี่ยคือว่าไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณเคยดู
เออ
Pinocchio มาแล้วกี่เวอร์ชั่นนะ
เออ เออ อ่ะ
ลองของกิลเลโมสักครั้ง
เออ
คือเมื่อกี้พอบิ๊กพูดขึ้นมาเราก็เห็นด้วยนะ ว่านี่คือเวอร์ชั่นที่เป็นที่หนึ่งในใจของเราไปแล้วนะสำหรับ Pinocchio นะ
เออ อ่ะ คุณจะนึกเวอร์ชันไหนอ่ะ
เออ
วันหนึ่งมีคนถาม เอ้ย พิน็อกคิโอเป็นไงเงี้ย คงไม่นึกถึงเวอร์ชันอิตาลีมึงนะ
แม้แต่ที่เราคาดหวังของโรเบิร์ต เซเมคิสที่ได้ทอมแฮงค์มาเนี่ย
นั่นก็คาดหวังว่า โห ระดับโรเบิร์ต สเมคิสเลยนะ
ใช่ ก็ยังเทียบไม่ได้เวอร์ชันนี้นะ ลองดูลองดูเนี่ย ถ้าใครมี Netflix ก็ง่ายๆ เปิดดูได้เลย
เนื้อเรื่องก็ไม่เหมือน บทสรุปก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือน ไอ้บทสรุปก็ไม่เหมือน
งานด้านภาพ สไตล์ที่ใช้ ที่เลือกมาทำเป็นแอนิเมชั่น
แตกต่างมาก
ไม่ใช่อีกอะ
อืม
มันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลยอะอยู่ที่ว่า mood ทุกคนแล้วแหละจะชอบหนังแบบนี้ไหมแต่ผมรู้สึกว่ากิโลโมเป็นคนที่ทำหนังง่ายนะถ้าอยากจะทำหนังง่ายอยู่ดีก็ทำง่ายเลยอะผมไม่ได้คาดหวังว่าวันนี้เขาจะมา mood เนี้ยแล้วอยู่ดีๆเขามาลาเต้นุ่มๆครีมเยอะๆอร่อยๆทานง่ายๆอะไรเงี้ยนี่เป็นทั้งหมดจาก doc หนังนะ พูดถึง Pinocchio เวอร์ชั่นของ Guillermo del Toro ผมเชื่อว่าไม่เหมือนกันแน่นอนอะฉะนั้นใครที่เคยดูเวอร์ชั่นอื่นมาทั้งหมดจะเป็น ทู ดี จะเป็น Live Action หรืออะไรทั้งหมดอะ ไปโดนตัวนี้ก่อนแล้วค่อยบอกว่าเฮ้ยเบื่อไม่ชอบแล้วเคยดูมือเรื่องเดิมๆไปดูของกิเลโมก่อนประมาณนี้ นี่คือทั้งหมดจาก doc หนังพูดถึง Guillermo del Toro Pinocchio ชอบไม่ชอบยังไงคิดเห็นกันมาได้ทั้งสองช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังนะครับก็จะเจอพวกเรานะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะแล้วก็มีข่าวมีประเด็นหนังอะไรอยากให้เราคุยเนี่ย บอกกันมาได้ ถ้าเป็นไปได้ อันนี้ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็อาจจะมีไลฟ์หรือเปล่าเดี๋ยวเราเกริ่นๆกันไปก่อนนะเพราะพยายามจะสร้าง community doc หนังนะฉะนั้นก็วันข้างหน้าถ้ามีไลฟ์ก็กดติดตามกันไว้แล้วเดี๋ยวอาจจะมาได้คุยกันแบบสดๆเลยก็ได้ฉะนั้นก็ประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลคิดยังไงบอกกันได้นะครับสองช่องทางครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ